ต่อหน้านี้นะครับ อุณหภูมิด้านคอยล์ร้อนนะครับเขาต้องการให้มัน ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะให้ค่า ซี โอ พี ของระบบมันสูงที่สุดนะครับ อันนี้คิดตามหลัก อะไรอ่ะ ลองนึกว่ามันเป็นวัฏจักรคาโนก็ได้มันก็มองง่ายดีนะครับสมมติถ้าเป็นคาโนเนี่ย ตัว ซี โอ พี มันก็จะเป็นถ้าเป็น ซี โอ พี heat pump นะ ก็จะใช้ความร้อนฝั่งคอยล์ร้อนใช่ไหมหารด้วยงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ อ่าซึ่งถ้าเขียนเป็น ถ้าเขียนเป็น คาโนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ที เอช เอ่อ ต่ำนะครับถ้า ที เอช มันต่ำเนี่ย ไอตัวหารข้างล่างมันจะยิ่ง น้อยแล้ว ซี โอ พี มันจะยิ่งเยอะนะครับอารมณ์มันประมาณนี้นะ นั้นเขาก็บอกว่า ถ้าเป็น ถ้าเรามองที่ตัววัฏจักรอัดไอเนี่ยยิ่ง อุณหภูมิ ด้านสูงลดลงเนี่ย ซี โอ พี ของระบบจะยิ่งดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองในมุมว่าเราผลิตน้ำร้อนเพื่อใช้ในบ้านเนี่ย เราก็ต้องการให้อุณหภูมิของน้ำร้อนเนี่ยมันสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นั้นมันก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ขัดแย้งกันอยู่ใช่ไหม มองในมุม วัฏจักรอัดไอ เอ่อเราต้องการให้ อุณหภูมิด้านสูงอุณหภูมิคอนเดนเซอร์นี่มันต่ำๆแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการผลิตน้ำร้อนเนี่ยเราก็อยากได้ ที เอช นะครับ T ฝั่งคอนเดนเซอร์ที่จะเป็นตัวผลิตน้ำร้อนเนี่ยมันยิ่งสูงสูงสูงยิ่งดีอะไรเงี้ยมันก็ขัดแย้งกันอยู่ครับ อืมแล้วก็ ซึ่งตัวอุณหภูมิน้ำร้อนที่เราอยากได้เราอยากให้อุณหภูมิมัน เอ่ออยู่ในช่วงของ ความดันสูงสุดของน้ำยานะครับแล้วก็ แล้วก็อุณหภูมิด้านออกของ คอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเคสอธิบายให้นะครับเนี่ยอ่ะเนี่ย บอกว่าลองดูตัวอย่างต่อจากนี้นะครับเพื่อที่จะ พูดถึงข้อจำกัดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เนาะเดี๋ยวลองดูดูตัวอย่างข้างล่างก็จะเป็นตัวอธิบายตรงนี้เนาะ นะครับ